ยังอยู่กับเราสองคนนะคะในช่วงสุดท้ายของ Room Service News ค่ะ
ค่ะก่อนไปดูข่าวตลอดทั้งวันนะคะมาติดตามเรื่องนี้ดีกว่าค่ะเพิ่งจะแต่งงานสุดอลังการไปไม่นานเลยนะคะกับ
ค่ะ
George clooney แล้วก็ Amal alamuddin นั่นเองค่ะก็ล่าสุดเนี่ยควงกันไปสวีทวิวฮันนีมูนกันจะเป็นยังไงบ้างไปติดตามค่ะ เมื่อผ่านพ้นการแต่งงานนะคะที่สุดอลังการไปแล้วค่ะหลายคนก็สงสัยนะคะว่าพระเอกคนดังแห่งฮอลลีวูดอย่าง George clooney เนี่ยจะควงคุณภรรยาคนใหม่นะคะ Amal alamuddin เนี่ยไปท่องเที่ยวฮันนีมูนกันที่ไหนค่ะตอนนี้นะคะก็มีรายงานออกมาแล้วค่ะว่าทั้งคู่นั้นเดินทางไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์กันนะคะไกลถึงหมู่เกาะสุดโรแมนติกค่ะในมหาสมุทรอินเดียที่ Seyshalles นั่นเองนะคะข่าวนี้เนี่ยได้รับการ confirm ค่ะมาจากอแลงแซงตองค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมนะคะของประเทศ Seyshalles นั่นเองค่ะที่เผยกับทางสื่อนะคะเดอะเทเลกราฟของประเทศอังกฤษค่ะว่านักแสดงคนดังเนี่ยได้ภรรยาคนสวยมาพักผ่อนที่นี่จริงค่ะแต่ Seyshalles เนี่ยขึ้นชื่อนะคะในการรับรองแขกจากต่างประเทศค่ะไม่ว่าจะมีชื่อเสียงหรือว่าไม่มีชื่อเสียงก็ตามทุกคนเนี่ยจะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ค่ะโดยที่ไม่ต้องห่วงนะคะว่าจะมีใครมารบกวน ซึ่งล่าสุดนะคะก็ยืนยันตามข่าวค่ะมีคนเห็นนะคะคู่แต่งงานคู่ใหม่ปลามันคู่นี้เนี่ยเดินทางไปที่สนามบิน Victoria International Airport ค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยจอชแล้วก็อัลมาเนี่ยนะคะเคยเที่ยวที่นี่แล้วแล้วก็ไปมาช่วงเดือนมีนาคมค่ะคาดว่าพวกเขาเนี่ยคงจะติดใจนะคะกับบรรยากาศที่สงบแล้วก็เงียบรวมไปถึงความสวยงามของที่นี่ครั้งนี้ค่ะทั้งคู่เข้าพักกันที่ North Island นะคะรีสอร์ทสุดหรูติดอันดับโลกซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวค่ะเพราะว่าเข้าออกเนี่ยได้ทางเดียวนั่นคือทางเฮลิคอปเตอร์เท่านั้นค่ะแล้วก็มีห้องแบบวิลล่าส่วนตัว สิบเอ็ด หลังนะคะแต่ว่าแต่ละหลังเนี่ยจะตกแต่งไม่ซ้ำกันค่ะและมีพื้นที่ต่อหลังเนี่ยประมาณ ห้าพัน ตารางฟุตนะคะพร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัวอีกด้วยซึ่งราคาต่อคืนเนี่ยสูงถึง สองพันแปดร้อย ดอลลาร์ถึง สี่พันสี่ร้อย ดอลลาร์เลยทีเดียวนะคะ ซึ่งประเทศนี้เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นที่พักที่สุดฮิตของเหล่าคนดังค่ะที่ผ่านมาทั้งโอ้โหระดับโลกเลยมาเข้าพักกันตลอดเวลานะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้าชายวิลเลียมค่ะดยุคแห่งเคมบริดจ์นะคะเจ้าหญิงเคทแคทเธอรีนนะคะดัชเชสแห่งเคมบริดจ์ด้วยแบรดพิตต์แองเจลิน่าโจลี่บิลเกตส์นะคะซาลมาฮาเยกค่ะแล้วก็เดวิด and วิกตอเรียเบคแฮมก็มาฉลองครบรอบการแต่งงาน สิบ ปีที่นี่เช่นเดียวกันค่ะ โอ้โหหรูหราไฮโซ
เฮ้ยมันสวยมากจริงๆอ่ะคุณน้องมันเหมาะกับการฮันนีมูนจริงๆก็ต้องจดไว้เออ
นี่ไหน นั่นน่ะสิ จดไว้จะได้ไปหรือเปล่า
โอ้ยแรง ร้ายแรงมากคุณผู้ชม